กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องจ้ามาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สิมาเฮ็ดอ่อมเนื้อพี่น้องอ่อมเนื้ออ่อมเนื้อก็เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องค่ะอันนี้ก็สิมีตะไคร้มีข่ามีหัวหอม <coughs> โอ้ยโอ้ยขึ้นแล้วพี่น้องหัวหอมกระเทียมใบมะกรูดพริกตำเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นเราก็ใส่ไปก่อนพี่น้องใส่แล้วก็คนให้มันหอมๆซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อคั่วก่อนคั่วเครื่องให้มันหอมซะก่อนพี่น้องนี่โอ้กลิ่นออกแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ <coughs> โอ้เนี่ยของแซ่บตรงนี้แอบไอจามพร้อมนะพี่น้อง <coughs> หันหน้านี้ก่อนเอาพี่น้องกำลังนี่เขาก็สิใส่พี่น้องจ้ะใส่บักเขือเนาะใส่บักเขือก็ใส่ผักไอ้นางเลือดไอ้ผักอีเลือดบ้านเฮานะพี่น้องจ้ะ <coughs> โอ้ยพี่น้องกินกินเครื่องเทศฉุนแห้งอืมพอได้ที่เดี๋ยวพี่น้องใส่เนื้อเนื้อก็สิสีอาจจะจืดแน่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าเอาไปล้างน้ำนะโอ้น้ำก็คือไหลแต่ที่น้ำของคนพี่น้องเอาไปล้างน้ำหั่นแล้วก็ล้างน้ำพี่น้องก็เลยเป็นจังซี่ล้างบ่ได้เด้พี่น้องจ้ะทำความสะอาดให้มันก่อนเนาะโอ้เนื้อลายแห้งนี่พี่น้องเราใส่เครื่องเทศตัวให้น้ำหอมซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเนื้อมันสิไม่กินเนาะพี่น้องเนาะต้องใส่เครื่องเทศถ้าบ่ใส่เครื่องเทศแล้วมันสิบ่อันนี้อย่าเหม็นข้าวนะพี่น้องเกลือลงนิดหน่อยเกลือลงนิดหน่อยกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเกลือใส่ประมาณนี้นะพี่น้องจ้ะหัวเนื้อมันสุกกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสีสันพี่น้องโอ้ยเป็นนะเนื้อไหมหัวเนื้อให้มันสุกให้มันหอมซะก่อนอันนี้ก็ใส่ไปเลยพี่น้องจ้ะนี่หอมแขกใส่ไปอืมกินพี่น้องเอ้ยสุดยอดอืมขัวเนื้อให้มันสุกซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะเขาใส่เกลือไปแล้วเนาะ อาหารตามหลักนะพี่น้องนะอาหาร เฮ็ดอาหารนี่ขาดเกลือบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เกลือนี่สิเป็นตัวซอยชูรสเด้อพี่น้องนะ โอเค นี่นะก็สิใส่ซอสปรุงรสนำเด้อพี่น้องเด้อจักสองช้อน อันที่ใส่ซอสปรุงรสนี่พี่น้องจ้ะเพราะเพื่อความหอมหอมพี่น้องเพื่อความหอมของของ ของอ่อมหั้นนะ เพราะว่าสิบ่ได้ใส่น้ำปลาแดกนะพี่น้องเนาะใส่น้ำปลาแดกก็สิเพี้ยนไปอีกรสหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้องสุกแล้วจ้า อ้าว ก็เดือดได้ที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อใส่บะเขือจะใส่บะเขือ บะเขือนี่ตามตูดเด้อพี่น้อง ใส่บะเขือ ใส่มะเขือเนาะพี่น้องเนาะนี่ แกงเนื้อสิว่าแกงก็ได้นะพี่น้องสิว่าอ่อมก็ได้เนาะเราบ่ใส่น้ำหลายนะ การอ่อมสูตรหนึ่งก็คือใส่ข้าวคั่วนะพี่น้องเนาะ อ่อมแบบบ้านๆเรานะก็ใส่ข้าวคั่วนำก็ได้พี่น้องแล้วแต่ นี่จ้ะ ส่วนผักอีเลิศใส่ทีหลังนะพี่น้องเนาะพอใส่แป๊บเดียวเราก็ปรุงได้แล้วผักอีเลิศสิเปื่อยนะพี่น้องเนาะ นี่โอ้ อยากให้พี่น้องมันบดมกลิ่นเนาะพี่น้องจ้ะหอมเครื่องไอ้เทศไหม หอมตะไคร้หอม หัวข่าใบตะ สุดยอด นี่ค่ะพี่น้องโอเคจ้ะเดี๋ยวปรุงรสกันเลยพี่น้องเด้อ เครื่องปรุงรสก็จะได้เปล่าใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อใส่จักรสดีเด้อพี่น้องเนาะ นี่ผงปรุงรสจัก สองช้อนพอเด้อพี่น้องเด้อ ก็ใส่ผงปรุงรสเลยจะท่านเปล่าใส่ชูรสเด้อพี่น้อง ใส่ผงปรุงรสแล้วก็บ่ต้องใส่ชูรสนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผงปรุงรสเพิ่นก็ บ่แตกต่าง หอมพี่น้องหอม ข่าตะไคร้ก็บ่ใส่เป็นหัวเลยพี่น้องค่ะข่าตะไคร้ก็คือเอาไปปั่นไปปั่นย้อนหยังพี่น้อง เพิ่มความหอมของเขาในน้ำแกงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราบ่ใส่เป็นชิ้นๆหั่นใส่เป็นชิ้นๆเลยมัน มันบ่หอมนะพี่น้อง ถ้าเราไปปั่นจั่งซี้มันสิหอมแล้วเรา กินได้เลยนะพี่น้องนะสิเป็นสมุนไพรนะ เราบ่ได้ต้องเคี่ยถิ้มเนาะ อันนี้จ้ะพี่น้องจ้ะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้ที่เลยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง ตอนนี้น้ำเพิ่นบ่ทันหลายเนาะพี่น้องเนาะเราก็ ซิมเบิ่งก่อนจางมันเค็มส่ำใด อืม นี่พี่น้อง พอดีแล้วจ้ะ อ่าแป๊บนึงเด้อพี่น้องเดี๋ยวเอาน้ำมาเติมก่อนเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ใส่น้ำเนาะเพราะขัวซื่อๆ เติมน้ำลงไปเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ชั่วนี่ น้ำไปคนให้เพิ่นเข้ากันจักหน่อยนี่พี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำหลายนะพี่น้องเด้อเป็นพวกอุจุนี่ล่ะ อันนี้ sawsouy บ่ได้ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ปลาแดกกับใส่ซอส มันก็สิออกไปอีกรสหนึ่งนะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ลองเห็นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันสิคนละรสชาติเลยนะ รสชาติสิบ่คือกันแต่ก็ใส่ปลาแดก หม้อเดือดครับ ซิมใหม่พี่น้องซิมใหม่ อืม อ๋อแซ่บแล้วพี่น้องจ้ะ เดือดเลยพี่น้องอ้าว สุดท้ายจ้ะพี่น้องจ้ะสุดท้ายท้ายสุดใส่ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ใส่สุดท้ายเลยพี่น้องเด้อซิมนัวนะพี่น้องเด้อ พอดีเป๊ะเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่ บ่ได้เติมอีหยังเพิ่มนะพี่น้องเด้อแซ่บแล้ว โอเคจ้า อ่อมเนื้อใส่ผักอีเลิศใส่บักเขือเนาะพี่น้องเนาะ คนให้เข้ากันก็ปิดฝาแป๊บนึงค่ะพี่น้องค่ะสองนาที จะปิดไฟเลย เครื่องปรุงก็ใส่ตามใจชอบของมันนะพี่น้องเนาะ โอ้ยเบิ่งสีสันนางพี่น้อง โอ้สุดยอด ข้าวเหนียวมัน อ้าวแล้วพี่น้องสุกแล้วจ้า เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ ปิดไฟบัดนี้ เสียงเพิ่นเดือดเนาะ อ่ะสุกแล้วเรียบร้อยพี่น้องปิดไฟจะปิดไฟ โอเค เรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อค่ะเด้อโชคดีว่าสุขๆคนเฮ็ดน้องเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่อมเนื้อพี่น้องอ่อมเนื้อใส่บักเขือเนาะใส่ผักอีนางเลือดนำ โชคดีว่าสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อ ถึงหวยรางวัลที่หนึ่งทุกผู้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนจ้าและขอบคุณ มากมายที่เข้ามาติดตามคลิปนะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณอย่างมากมายพี่น้องจากใจจริงนะพี่น้องเนาะ จากใจจริงของ sawsouy Chanel นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณอีกเทื่อนึงพี่น้องค่ะโชคดีค่ะสวัสดีจ้า